Living in Greenery Nature การใช้ชีวิตท่ามกลางความร่มรื่นของธรรมชาติ สัมผัสความคุ้มค่าทุกการอยู่อาศัย เริ่มต้นขึ้นที่นี่ ที่ที่เราใส่ใจตั้งแต่เรื่องความปลอดภัยที่มีมาตรฐาน อุ่นใจตลอด 24 ชั่วโมง มาพร้อมบ้านที่ให้ความเป็นส่วนตัว รองรับการติดตั้ง EV Charger นวัตกรรมที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ตอบโจทย์ฟังก์ชันการใช้ชีวิตที่สะดวกสบาย ดีไซน์โดดเด่น และเข้าใจไลฟ์สไตล์ทุกรูปแบบ สร้างจินตนาการ สร้าง passion สร้างความสุขกับทุกช่วงเวลาดีๆ แวดล้อมด้วยสิ่งอำนวยความสะดวก ใจกลางราชพฤกษ์ เชื่อมต่อเมืองได้อย่างง่ายดาย ให้ชีวิตได้ผ่อนคลายกับคลับเฮาส์ รองรับทุกกิจกรรมภายในครอบครัว ดื่มด่ำกับการพักผ่อน โอบล้อมด้วยพื้นที่สีเขียว เติมเต็มทุกความอบอุ่น เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของครอบครัวที่ดีกว่าเดิม ที่ Thanahabitat ราชพฤกษ์